โอ้ยอีกแล้วไปไป
ยัง
อีกแล้ววะ กลับกล้องจะได้ล่ะ ไปกลับกล้องเลย
เซอร์ไพรส์วันเกิดบ่
อีกแล้วอีกแล้ว
โตเซอร์ไพรส์
โอ้ มีหอดไหวมาเลย
เออเออเออดีขึ้นดีขึ้น แปดสิบสองปี
มีกล้องพร้อมมีกล้องพร้อม
ถ่ายรูปหน่อยวันนี้ถ่ายรูปด้วยเอ
ถ่ายรูปหน่อย
อ
ฮะ ถ่ายกูด้วย
เล่นถ่าย
หมายหมายหมาย
โอ้ยแต่พอมายืนเป่ากูกูบอลงรถบ้างหัน มายืนเป่ากูน้องน้องลงรถไหนลงรถไหนลงหนึ่งนี่พอไปใส่เป่ากูเนาะสายคีบ
เขาเขาให้ไม้มากไม่ต้องเป็นต้องที่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดูเลยท่านได้ต่อ
โอ้ย
ผมพี่โอ้ยต้องทำหรอก
เอ้าเมียบ่ได้ตัวนี้
เอาเอาเอาเบาโค้งเบาเค้กคุณ
เขาบอกให้จอดลูกโป่งหรือเปล่าวะ
เออเอาไปมึงเอออวยพรเออขอบคุณเพื่อนนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ร่วมเซอร์ไพรส์วันเกิดนุ๊กธนดลอีกแล้วนะครับยังไม่หมดเดือนตุลาคมฝากงานในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
บอกว่าเขาความดี ฮะ
ผมเข้าใจ
เอา เอาเอาไป
ยังเนี่ย
เอา เอา
ขอบคุณนะครับขอบคุณทีมงานผู้จัดที่ร่วมเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณนุ๊กธนดลอีกปีนึงแล้วนะครับผมเหลืองานในวันพรุ่งนี้ด้วยอย่าลืมเซอร์ไพรส์วันเกิดอีกครับขอบคุณครับ
ทั้งเดือนเลยอ่ะทั้งเดือนเลยอ่ะ โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้าให้ผมเดานะก็คงจะมีห้องนุ๊กธนดลหนึ่งห้องห้องไปปลายหนึ่งห้อง
ได้ได้ ได้ด้วยนะครับ
โอ้มีไวน์ด้วยมั้ยแช่ด้วยนะแช่ด้วยไวน์แช่ด้วยไปกินไวน์นี่
ผมกินไวน์ไม่เป็นครับ
ระวังรถหลังถุย
กินไวน์น้ำเปล่าบนม่วงครับ
คุณเคยกินไวน์ผมไหม
ผมกินนิดเดียวแล้วผมก็ไม่กินผม
ไม่ยุ่งกันเลยดอก
พอกันด้วยพอกัน
แล้วอาชีพมันอาชีพมันเกิด
จุ๊บจุ๊บอีละ
โอ้ย
สมควรแล้วสิได้เอ่ยคำลา ก่อนที่น้องลาสิไปกับ เขา ทางไปอายเสียใจ สิอดเอา ยอมถอยให้เจ้า ไปหักกับ เพิ่น คงสิบ่เกินความสามารถของผู้ชายคนหนึ่งที่เฮ็ดได้ ขอบว่าหักอายนั้นแพงเจ้าหลายแม่นเจ็บบ่ตายอายสิลองเบิ่ง บุญอายบ่ถึงมาส่งน้องลาคนไข้ของพี่ให้สุขสมที่ร่มหักนอคนดีส่วนอายผู้นี้สิอ่านอวยทางไป บุญอายบ่พอคือหวังตั้งต่อผูกแขนป้อนไข่ฝากให้เขาสานต่อด้วยทางใจอันฟังทางอายสิเลี้ยว ลำพัง
โอ้ยคืองามแต่ไปเอ้ย โอ้ยคืองามแต่ไปเอ้ย มันคิดว่าเจะของรอเจะของเท่ไปเสร็จแล้ว
เขียนด้วยสิว่างามร้ายนะ
คิดว่าเจะของเท่ได้เจะของงามนะ
จ้า
อย่างเก๋ สวยขยิง ยังมีพัฒนา
พวกเราทัวร์ ออกนอกโรงเรียนพวกเราไม่เคยเห็น คนที่มาดูคอนเสิร์ตจะสวยเท่างานนี้มาก่อนเลย พวกเราอาจจะเป็นเด็กสิบเจ็ด สิบแปดปีนะครับ แต่ว่า งานงานนี้มันทำให้พวกเราได้ตกหลุมรักรุ่นพี่อย่างพวกคุณเข้าไปแล้ว พวกเราไม่รู้จะหาทางออกยังไง และอยากให้ทุกคนร้องเพลงให้ฟังได้ไหมครับเพราะพวกนี้เพราะว่าตอนนี้พวกผมกำลังเขินอยู่ครับ เขินรุ่นพี่อย่างพวกพี่อ่ะ ร้องช่วยกันครับ ฉันไม่ได้เจ็บได้ป่วยจะไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยแต่ฉันขาดความอบอุ่นทางใจโอ้ เจ๊ ได้กอดกันก็พอเธอหากจะขอได้มา ก็ขอแค่นี้ละกันแค่กอดกันก็พอ ที่เหลือก็ปล่อยฉันมันเพ้อมันเพิ่มของมัน One more time อ่ะ แค่กอดกันก็พอ ว่าไง ก็ขอแค่นี้ละกันแค่กอดกันก็พอที่เหลือก็ปล่อยฉันมันเพ้อมันเพิ่มของมัน หัวใจ รุ่นน้องอยากจะบอกรุ่นพี่ว่ารักรุ่นพี่มากๆเลยนะครับ อ่ะมาเพลงช้าให้กับทุกคนหน้าเวทีได้ฟังกันสักหน่อยครับ ช้าแบบไม่ช้า ลำพังรักเธอคนเดียวทำให้ลำบากใจมากอยู่แล้วยังมีเขาเข้ามาแข่งเข้ามาแบ่งแย่งเธอจากฉันไป และเหมือนจะรู้ชะตาว่าไม่มีปัญญาสู้เขาได้ และเหมือนต้องถอยจากไปและต้องตัดใจ ก่อนจะต้องนอนร้องไห้มากกว่าที่เคย เมื่อเกมรักยังไม่จบยังไม่อยากชนะหยดน้ำตา ก่อนนอนฉันภาวนาให้เขามาด้วยใจไม่ชิงชัง แม้รู้ฉันไม่ดีพออยากจะขอบอก ให้เธอฟัง แม้รู้ว่าเกินกำลังที่จะแตกหวัง แต่ใจก็สั่งให้รักไปเสียใจเหลือ เธอที่ยังไม่แน่ใจเก็บไว้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิดได้ไม่เสร็จแค่นี้ก็เอา แม้ว่าเธอจะชอบเขาเธออย่าเพิ่งยอมให้เขา